อันนี้ก็เป็นเคสที่ใช้ Fraxel แล้วก็รักษาได้ดีนะครับทำบ่อยมากๆ เคสนี้ก็คือเคสของโดนพวก ท่อไอเสียรถจักรยานยนต์นะฮะหรือบางทีก็ไปโดนอะไรครับทำครัวทำอะไรอย่างนี้แล้วเกิดแผลเป็นนะครับ ก็แผลเป็นในลักษณะแบบนี้เราใช้ Fraxel นะครับในการดูแล ถ้าเกิดมีรอยแดงด้วยก็จะบวก VB เข้าไปด้วยนะครับ นะฮะ Fraxel ของแท้ก็ต้องเป็นตัว Fraxel อย่างนี้นะครับนะนี่ก็เป็นแผลเป็นที่ผลการรักษาดีมากนะครับ จากตัว Fraxel นะครับ โดนอันนี้โดน ท่อไอเสียมอเตอร์ไซค์นะครับ
คนไข้เจ็บไหมคะ
เจ็บค่ะแต่พอทนได้ค่ะ
หลังทำมานี่ชอบไหมคะ
ก็ชอบค่ะ รอยดำดูจางลง
รอยดำๆจางลงแล้วนะฮะ อันนี้ทำมาเท่าไหร่นะ3 ครั้งใช่ไหมฮะ
ค่ะครั้งที่สามค่ะ
ฮะ ดีขึ้นมากๆครับ หลังทำก็จะไม่ได้เป็นสะเก็ดอะไรมากมายเหมือน fractional ยี่ห้ออื่นนะครับ ตัวนี้มันจะดีในเรื่องของพวกรักษารอยแผลเป็นด้วยนะครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะที่ไว้วางใจให้ SVJ ดูแลค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ